ดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาพาเดินตลาดนัดอาทิตกันนะคะไปกันเลยน,นี่นะเราเมีงบคนละร้อยนะคะแบจะปให้พวกเาคน,นนะคะนเศ่อค่ามหยนะคะแล้วก็ไปดูกันเลยนะคะว่าพวกเราจะออกเป็นยังไงค่ะ สุดขายเสื้อแล้วนะคะเสื้อตรงนี้นะคะก็จะเป็นโทนของเสื้อที่เอาไว้เวลาอากาศหนาวนะคะเราก็จะแมทกันได้นะคะแบบนี้เลยสวยๆนะคะเป็นเสื้อแบบไหมพรมนาร่นารักนา่กนะะนารักิงๆนะคะน่าสำหรับช่วฤดูหนาวพอดีค่ะก็ไปค่าฮ่อ สำหรัแบบคนที่ชอบใส่เสื้อขอบตัวเส้อสีขาวนะคะตอนแล้วก็ได้ชิปแมทแล้วนะคะกับโทนสีขาวไม่ใช่เดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ดูนะคะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง หนึ่อบาทตอนนี้ก็หมดไป4ี่สิบาทนะคะสวัสดีควัสดีค่ะครูบอทพอคนสวยวันนี้มาทำอะไรที่ตลาดอาทิตย์คะวันนี้มาหาเสื้อชุดตีมเขียวแดงจะไปงานวันปีใหม่ของโรงเรียนออ้ก็ปีใหม่งานปีใหม่โรงเรียนหาเขียวแล้วยังไม่ได้แดงเลยเนี่ยเดิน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 เหนื่อแตกจนไม่สวยแล้วตอนแรกสวยกว่านี้

เเ๋ยวราก็สวัสดีครับเดี๋ยวนะครับเราจะมารีวิวเสื้อกากที่เราได้มาจากตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับว่าจะสวยแค่ไหนแล้วจะเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวูมจะถ่ายรีวิวดูนะครับอ่านะครับนี่เสื้อก็วานนี้นี่ลายก็จะเป็นลายลายนี้นะครับแล้วก็สลังครับนี่นี่ครับก็วานนี้ครับ เราซื้อมาจากตลาดนะคะก็จะเป็นเสื้อนอกนะคะ่ะราคาแค่20บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็เสื้อในก็จะเป็นเสื้อราคาแค่40บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็แมทกับกระโปรงสีขาวได้ดีมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าเราอยากจะเพิ่มเอเซอรี่อะไรแบบนี้นะคะเราก็สามารถเอาสร้อยมาใส่ได้นะคะหรือว่าเป็นพวกกำไลข้อมือเลยนะคะหรือว่าถ้าเราอยากดูแบบแบล๊บแบลนะคะสามารถใส่กระเป๋า f u n ง t i o n a อย่างนี้ได้นะคะแล้วก็จะ แต่งตัวตตมสไตล์ของตัวเองนะคะแต่และคนแต่และสไตล์มันจะไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าการแต่งตัวของเรานะคะมันไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วนะคะเรื่องของตลาดัวอาที่นะคะเราก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมาเดินตนลาดัวอาที่เยอะๆกันเลยนะคะเพราะว่าแต่ละตัวแต่ละเสือ้อแต่ละเสือเส้อเเพราะว่าตลาดัวอาที่นะคะเป็นศูนย์รวมของการซื้อเสื้อผ้าอย่างนึงเลยนะคะของตัาวดสงขลาะคะ่ะมากดหนุนกันเยอะๆนะคะ ก็ขออนุญาตปิดคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะ